สวัสดีวันไหว้บ๊ะจ่างนะครับผม ประวัติความเป็นมาของบ๊ะจ่างเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะไปหาได้ใน YouTube ดูประวัติได้เลยนะครับ ในวันนี้เองนะครับมีการไหว้บ๊ะจ่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นเกมบ๊ะจ่างเสี่ยงทายนะครับผม พร้อมแล้วยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีไหมครับว่าวันนี้ GAG 48 จะเอาบ๊ะจ่างมาให้คุณดูกันอย่างไรได้บ้างนะครับผมไปดูที่เกมของเราเลยนี่ครับบ๊ะจ่างของเรามี19มี 18 บ๊ะจ่างด้วยนะจ๊ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอ ว่าไม่รู้หรือบ้างเลยใช่ไหมแอบส่งใจให้เธอนิดๆแต่เธอดูช่างเฉยเมยเนาะเอาละเตรียมใจไว้หน่อย มันจะหัวจะก้อยก็ต้องเสี่ยงการเย่เย่เย่ระหว่างที่ผมไล่มนนะครับ ทุกคนไล่มนพร้อมผมนะไล่มนพร้อมผมมีเลขบ๊ะจ่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ไล่มนพร้อมกันนะ เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลง ช่างคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลางเพราะไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงเต้นไปด้วยครับเต้นไปด้วยรักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้บ๊ะจ่างทำนายกัน เนาะให้บ๊ะจ่างทำนายกันไล่มนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นใครยังไม่ได้มนไล่มนตามผลนะ Come on come on come on baby ให้บ๊ะจ่างทำนายกันไปกันเลยดีไหมครับ เลือกแล้วยังครับ เลือกแล้วยังเลือกแล้วยังไปที่บ๊ะจ่างหมายเลขที่1ทัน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 ใครเลือกบ๊ะจ่างหมายเลข1นะครับผมคุณได้1ถ้วย โอ้ยแสดงว่าในเรื่องของความรักในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยน่าจะดีนะครับ มีรางวัลเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ เฮ้เฮเนาะเฮ้เฮเนาะดีจังเลยครับ หมายเลข1ใครเลือกหมายเลข1ครับมีทั้งหมด18ใบนะครับ เพราะฉะนั้น ดูให้ดีนะ เลือกแล้วเลือกเลยไม่เลือกก็ได้ใบสุดท้ายนะครับ ไปใบที่1คือเรื่องของ1ถ้วย ได้รางวัลได้ชัยชนะได้สิ่งที่ดีๆ เข้ามานะครับให้ประสบความสำเร็จบ๊ะจ่างเสี่ยงทายของคุณวันนี้เป็นความพึงพอใจเป็นการเริ่มต้นของขวัญชิ้นใหม่กำลังเข้ามาหาคุณบ๊ะจ่างเลข2ครับ เลข2ได้ The Devil โอ้โห อยากร้ายมันต้องร้ายให้ถึงที่สุดนะครับ ใครไม่ดีกับเราก็อย่าไปสนใจ ถูกไหมเราเป็นตัวของเรา เรามีความเป็นตัวของเราเองเพราะนั้นคุกกี้ไม่ใช่คุกกี้สิบ๊ะจ่างเสี่ยงทายหมายเลข2บอกเลยครับว่าความเป็น Devil ออกมาเลยครับร้ายก็ต้องเป็นตัวของเราเอง แต่ก็อย่าไปร้ายมากจนเกินไปนะครับ ความรักอาจจะมีแง่มุมที่ไม่ดีเราเองอาจจะแบบว่าถูกบังคับ ถูกเฆี่ยนตี คุณอาจจะชอบความรักใน แง่ของ Fifty Shades ได้ไหมโซ่แส้กุญแจมือ ประมาณนั้นได้ไหมได้ไปดูบ๊ะจ่างหมายเลข3นี่ครับบ๊ะจ่างหมายเลข3คือ The Sun ความรักคือสิ่งสวยงามโอ้ยโลกสว่างไสวเมื่อมีความรักเนาะกำลังจะมีเด็กกำลังจะแบบว่าได้สิ่งดีๆเข้ามาเพราะใบนี้คือ The Sun ครับบ๊ะจ่างใบที่3นะครับคือ The Sun เพราะนั้นไม่ว่าคุณจะ คิดถึงเรื่องงานคิดถึงเรื่องเงินคิดถึงเรื่องของความรักขอให้ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของสิ่งต่างๆเนาะช่วงชัชวาลดัง The Sun ใบที่3บ๊ะจ่างใบที่3ใบที่4ครับใครเลือกใบที่4เร่เข้ามาใบที่4เขาตอบว่าเป็นบ๊ะจ่างแบบ3คทานะครับ3คทาเนี่ยเขาบอกว่ามันคืองานใหม่การเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีๆชีวิตอาจจะเริ่มมีการเดินทางเข้ามาได้ไหมแต่คุณดูนะครับว่า เส้นทางที่เดินเนี่ยมันก็ไม่ได้สละสลวยมากมายถูกไหมครับระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยมันมีตอไม้ขึ้นมาระหว่างทางด้วยก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตอไม้เนี่ยมันมาช่วยค้ำยันคุณหรือว่ามันเป็นเส้นทางที่ทำให้คุณแบบว่าไม่สามารถที่จะเดินตรงๆไปได้นะครับตรงนี้ใครเลือกบ๊ะจ่างหมายเลขที่4นะครับโดยความหมายของไพ่3คทาเนี่ยคืองานใหม่การเริ่มต้นใหม่นะครับสิ่งดีๆความรักใหม่ๆแต่การเริ่มต้นใหม่ทุกๆครั้งมันย่อมมีอุปสรรคที่เราจะต้องเรียนรู้กันไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในหน้าไพ่ชุดนี้นะครับไปบ๊ะจ่างใบที่5กันนี่ครับบ๊ะจ่างใบที่5เป็นสี่เสาเทเวศนะครับโอ้โหนั่งกินนอนกินบนวิมานสำราญเริงใจนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีครับสี่เสาสี่คทาคือไพ่แห่งความมั่นคงการหยั่งรากลงไปฝังรากลงไปการซื้อบ้านการสร้างครอบครัวโอ้โหใครเลือกไพ่ใบนี้วันนี้บ๊ะจ่างเสี่ยงทายหมายเลข4บอกเลยว่าคุณจะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับมีชีวิตที่ครอบครัวที่สมบูรณ์มากเลยไปใบที่6กันเลยดีไหมครับบ๊ะจ่างใบที่6ถูกไหมครับเมื่อกี้ใบที่5มันนี้ใบที่6เนาะใบที่6บ๊ะจ่างใบที่6ออกมาเป็น The Judgment นะครับ Judgment ประกาศไปเลยครับนี่คือผัวของหนูค่ะนี่คือเมียของผมครับเนาะอยากทำอะไรประกาศไปให้โลกรู้นะครับ The Judgment เป็นเรื่องของการพิพากษาหรือการกำเนิดเกิดใหม่การประกาศสิ่งที่เราต้องการที่จะทำแล้วมีความรักบอกเขาไปตรงๆวันนี้ไหว้บ๊ะจ่างเอาบ๊ะจ่างไปไหว้นางเอาบ๊ะจ่างไปไหว้เขานะครับเขาจะได้รู้สึกว่าเอ้ย เนี่ยมีคนเอาบ๊ะจ่างมาให้ด้วยเนาะประมาณนี้ร้อยวันพันปีไม่เคยเอาบ๊ะจ่างมาเลยนะเอาไปให้เขาเลยนะครับบ๊ะจ่างบอกรักนะครับใบที่7นะครับใครเลือกใบที่7 <laughs> 8 ดาบครับ โอ้โห รากต้นไม้จะหลุดลอยปลิวลงมาโดน ดาบเสียบอยู่ข้างล่าง โอ้ แย่เหลือเกินความรักของคุณ มันจะถึงจุดที่แบบเยียวยาไม่ได้แล้วหรือไร มันเป็นความเสี่ยงของความรัก เป็นเหมือนเส้นผมเส้นสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายไหม ที่ฉันจะต้องจับ ฉันจะต้องเอื้อมเอาไว้ ข้างล่างมีแต่ขวากหนาม โอ้8 ดาบ มันไม่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครเลือกใบนี้ไว้ ก็อย่างที่บอกครับ ก็เนาะไขว่คว้ารักษาความรักของคุณไว้ให้ถึงที่สุด แต่ถ้ามันหลุดลอยเลื่อนลอยจนไม่สามารถที่จับไว้ได้ ช่างมันเถอะนะ อย่าไปอะไรอาวรณ์กับมันนะครับ เพราะว่า ดื้อรั้นไปพิลี้พิไลไปมันก็ไม่มีประโยชน์กับใบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่คุณคิดอยู่ เมื่อคุณเลือกไพ่ใบที่ 7 ขึ้นมานะครับ ใบที่ 7 ขึ้นมา นั่นหมายความว่าตอนนี้คุณตกอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเอง ใบที่ 8 ครับ นี่ผมก็เลือกใบนี้นะครับ ใบที่ 8 ครับ <laughs> โอ้ยเสียใจหรือดีใจดีวะเนี่ย ใบที่ 8 ตอบว่าเป็น 5 ถ้วย 5 ถ้วยเขาบอกว่าความทุกข์โศกสูญเสีย แต่ก็ยังเหลือสิ่งดีๆเอาไว้ แม้ว่าคุณจะพลาดหวังในบางสิ่งเนาะรักเขาเขาไม่รักเรา เรารักตัวเองดีไหมนะครับ มีตัวเลือกมากมาย มีคนที่แบบว่าเข้ามาให้คุณเลือกมากมาย แต่สุดท้ายแล้วคุณไพ่ใบนี้จริงๆเนี่ยตามความหมายไพ่นะ มันบอกว่าเป็นทุกข์โศกเศร้าเสียใจ แต่ยังเหลืออะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ดูจากความหมายไพ่แล้วเนี่ย ผมตีความยังกับเหมือนกับเป็นไพ่7ถ้วยอ่ะ เพราะว่ามันดูสิเหมือนกับคนกำลังนั่งอยู่ในถ้วย แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรมากมายอยู่กับตัว แต่เราจะทำยังไงดี หรือว่าจังหวะโอกาสที่มันเข้ามาแล้วเราไม่จับเอาไว้ เราก็เลยเหลืออยู่แค่ถ้วยที่เรานั่งอยู่แค่นั้น หรือเราอยู่ใน comfort zone ได้ไหมนะครับ ใครเลือกเบอร์8เหมือนผมเลย ผมเลือกใบนี้นะครับ ก็เนี่ยเราก็เล่นไปด้วยนะเลือกใบที่8เนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณเองอาจจะแบบว่าอยู่ใน comfort zone หรือว่าคุณเองอาจจะแบบตั้งความหวังไว้ว่าคุณอยากจะได้นู่นอยากได้นี่ แต่คุณก็อาจจะแบบแค่มองมัน ถูกไหมครับ แค่มองมันแล้วมันก็ยังแบบว่าอาจจะไกลเกินเอื้อม แต่สิ่งที่คุณอยู่นี่แหละ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มันมีความสุขที่สุดนะ ลองดูจุดนี้แล้วกันว่าคุณอาจจะแบบมีความหมายเหมือน4ถ้วยได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ หน้าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันสามารถบอกอะไรที่แตกต่างจากความหมายของเวทไรเดอร์ได้ ถ้าเราตีความแบบที่ใช้ความหมายหรือว่าใช้ความรู้สึกของเรา เราจะรู้สึกเลยว่าไพ่ไม่ได้ เป็นอะไรที่แบบว่าตายตัวนะครับแบบใบนี้ก็เหมือนกันเหมือนคนนั่งคิดอยู่เอ๊ะจะทำยังไงกับสิ่งที่มันเข้ามาดีหรือจะแค่พึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ใบที่9ครับใบที่9ใครเลือกใบที่9ครับใบที่9ตอบอันนี้เลยครับ3เหรียญครับโอ้โหดีงามเลยนะครับเพราะว่า3เหรียญคืออะไรครับ3เหรียญก็คือเรื่องของการซื้อบ้านการขยายบ้านการปรับปรุงที่อยู่อาศัยมีเงินเข้ามานะครับมีเงินเข้ามาเงินกำลัง หลุดลอยออกไปหรือว่ามันบินเข้ามาก็ไม่รู้ใช่ป่ะเพราะบอกว่าการซื้อบ้านการขยายบ้านแปลว่าเงินมันกำลังหลุดลอยไปในแง่ของ negative คุณจะเห็นว่าภาพมันสามารถที่จะแปลความถึงความเป็น negative ได้บ้างถ้าคุณซื้อบ้านคุณตกแต่งบ้านขยายบ้านปรับปรุงที่อยู่อาศัยตามความหมายของเวทไรเดอร์ถูกไหมครับมันก็คือเงินมันลอยออกไปแต่ถ้าคุณมองอีกในมองอีกมุมหนึ่งกำลังดีใจเงินมันกำลังเข้ามาแสดงว่ามันอาจจะเป็นการใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญของคุณในการสร้างเงินก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักใครเลือกใบนี้ใครเลือกของการเงินในเรื่องของ หน้าที่การงานความสำเร็จผมว่าใบนี้ก็น่าจะตอบคำถามได้ใน2แง่นะครับแล้วแต่ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เลยนะครับเรามาดูไพ่ฝั่งนี้บ้างเห็นแล้วยังครับ นะอ่ะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ไล่มนต์กันต่อเหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลางเพราะไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นพอยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on baby ให้บ๊ะจ่างทำนายกัน อ้าวเมื่อไล่มนต์เสร็จแล้วไปดูในชุดที่ ต่อไปเลยครับนางแบบของเรามาแล้วยังนางแบบของเราขอดูนางแบบของเราหน่อยครับ นี่ครับ น่ารักอย่างนี้ เนาะใบที่10ครับใบที่10ใครเลือกใบที่10ไว้เขาคือราชาดาบนะครับราชาดาบก็อย่างที่บอกครับมีอำนาจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนฉลาดเป็นทนายความไม่ประนีประนอมแข็งก้าวนะครับตอนนี้ใครเลือกใบที่10คุณเองอาจจะต้องดูแลสิ่งต่างๆในชีวิตให้มันเป็นไปตาม คำนองของธรรมหรือเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการอะไรประมาณนี้ไหมนะครับความรักการเงินคุณเองเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับใบที่11ครับไปดูต่อที่ใบที่11โอ้มา Queen of the Cup นะครับก็คือราชินีแห่งถ้วยนะครับราชินีแห่งถ้วยเธอเป็นคนที่รักมีความรักรักความสะดวกสบายนางเองอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบนะครับเป็นแม่เป็นคนที่รักบ้านบางทีนางก็อาจจะแบบว่ามองในผลประโยชน์ของตัวเองนะครับนางเนี่ยยืนอยู่บนตรงนี้เนาะแล้วนางก็มองส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองว่าเอ๊ะทุกวันนี้ฉันอะไรยังไงประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะตอบว่าคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงที่เก่งเนาะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอาจจะดูแบบว่าควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะว่านางถือขันน้ำไว้ถูกไหมครับแต่นางเองก็อาจจะดูหน้าเหมือนกับวิตกว่าสิ่งที่นางถือไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาไหมนะครับนางเองยืนอยู่บนอะไรที่เป็นเหมือนกับเนี่ยคือถ้าโดยทั่วไปนางอาจจะต้องยืนอยู่บนพื้นทั่วๆไปใช่ป่ะแต่นี่นางยืนอยู่บนพานใช่ไหมครับแล้วก็ถือพานอีกแสดงว่าจุดยืนของนางนางเป็นคนแน่วแน่มากเลยเพราะนั้นใครที่มีความรักใครเลือกใบนี้บ๊ะจ่างใบที่11บอกคุณว่าคุณเองเป็นคนแน่วแน่คุณเองเป็นคนที่มั่นคงนะครับบางครั้งคุณเองอาจกำลังจะคิดจะทำอะไรอยู่คุณก็กำลังมองดูในเงาในน้ำนี้อยู่ว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นมันถูกไหมคุณควบคุมได้ไหมนะใบที่11นะครับบ๊ะจ่างใบที่12ครับตอบว่าเป็น6คทาโอ้โหชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นเพราะนั้นใครที่กำลังถามถึงเรื่องของการงานการเงินความรักมันไปได้สวยครับคุณกำลังเดินขึ้นไปยังบันไดแห่งคทาเพื่อที่จะไปจับพวงมาลัยพวง ช่อมะกอกแห่งความสำเร็จนะครับแต่ข้างล่างถามว่ามันก็จะมีความหมายที่ซ้อนกันออกมาว่า เนี่ยมันก็คือบางครั้งนะเรามองข้างบนเนี่ยคุณเดินขึ้นได้แต่เงามันก็เดินลงได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับความสำเร็จมีที่มาจากพื้นฐานแห่งความมั่นคงความสำเร็จเองสะท้อนให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ผ่านมานะครับคุณจะเห็นว่ารูปนี้มันก็คือเหมือนกับเป็นรูปที่เป็นความ balance ของชีวิตการใช้ชีวิตที่ balance ทำให้เกิดความที่คุณสามารถจะนำไปสู่ชัยชนะได้นะครับถึงยังไงใบนี้ก็โอเคนะผมว่าใครเลือกบ๊ะจ่างใบที่12ถือว่าคุณจะได้ชัยชนะในสิ่งที่คุณต้องการนะถ้าคิดฝันอะไรไว้ก็ก้าวไปให้มันได้เต็มที่เต็มทางเลยบ๊ะจ่างใบที่13 Lucky Number ของเรานี่ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย เนาะใบที่13มาแล้วครับเนาะไพ่ใบนี้ <laughs> อยู่ในปากของสัตว์ประหลาดเลยนะครับไพ่ใบที่ใบเนี้ยจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไพ่ใบที่11นะครับไพ่ใบที่11ของเราจริงๆเนี่ยในเนี้ยมันเขียนว่าเป็นไพ่ใบที่11นะแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นไพ่ใบที่13นะครับมันเป็นไพ่ใบที่3ไพ่ชุดนี้พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะไพ่ใบนี้มันต้องเป็นไพ่ใบที่13นะครับมันคือ The Death นะครับก็คือเหมือนกับว่า จะต้อง ผมมองนะว่าไพ่ใบนี้คือ จริงๆไม่ใช่ใบที่13ไพ่ใบนี้คือไพ่ Strength เพราะว่าเขาจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะตามคู่มือของเขาเขาบอกว่าเป็น The Justice แต่ Justice ไม่ใช่ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นStrength มากกว่าคือความอดทนคุณไปอยู่ในปากของปีศาจนะครับคุณไปอยู่เดี๋ยวจะมีไพ่อีกใบหนึ่งที่จะเป็น Justice ให้ดูนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยบ๊ะจ่างใบที่13เนี่ยตอบเหมือนกับเป็น Strength คุณต้องอดทนเหมือนกับเสือเหมือนกับพวกสิงโตที่ผู้หญิงไปกอดเสือไปกอดสิงโตประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ตอบว่าคุณจะต้องอดทนต่อความรักคุณจะต้องอดทนต่อสภาวะที่คุณมีในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่เลือกความรักในหมายเลข13อยู่แล้วเนาะเพราะนั้นผ่านไปเลยกัน บ๊ะจ่างใบที่14ครับใครเลือกใบที่14โอ้โห2ถ้วยรวยลินนะครับดื่มไวน์ฉลอง กันอย่างชื่นมื่นตาบานนะครับ2ถ้วยคือการได้คบหาสมาคมกันเพราะนั้นเลือกไพ่ใบที่14ก็ไพ่แห่งความรักนั่นแหละใช่ไหมวาเลนไทน์เพราะนั้นมันเป็นความบังเอิญนะผมไม่ได้วางไพ่ตามตำแหน่งเพราะว่าในการทำคลิปต่างๆผมก็จะจับไพ่ขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วผมก็อย่างที่บอกผมก็เลือกเองด้วยแล้วผมก็มาวางตำแหน่งเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดจากความบังเอิญทั้งนั้นเนาะแต่เป็นความบังเอิญที่แบบว่า นะเพราะฉะนั้นใครเลือกไพ่หรือเลือกบ๊ะจ่างหมายเลขที่14แปลว่าคุณกำลังได้คบหากับใครสักคนและการคบหาของคุณคือความสำเร็จคือความที่ดีอ่ะเนาะได้คบหากันไปชื่นมื่นกันไปนะมันมีความสัมพันธ์ที่เอื้อเฟื้อต่อกัน ไปที่บ๊ะจ่างใบที่15 15ใบนี้คือ บ๊ะจ่าง Temperance ครับเนาะอดทนต่อสิ่งต่างๆต้องไขว่คว้าต้องพยายามเหมือนการกรวดน้ำหรือเป็นทำชาชักอะไรประมาณนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นอะไรที่แบบ harmony smooth เนาะมีเมโลดี้ของมันทำให้มันลื่นไหลไปตามจังหวะของมันนะครับ Temperance ก็คล้ายๆกับตัว Strength เหมือนกันเพราะนั้นความรักหรือการงานหรือการเงินหรือสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้นะครับมันก็คืออะไรที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้อง เนาะตัวคุณเองก็จะต้องแบบว่าอ่ะดูแลไปทำไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นอดทนหน่อยนะครับในเวลานี้นะไปดูหมายเลข16ครับบ๊ะจ่างเหลืออีก3บะเท่านั้นนะ3บะเท่านั้นนะจะท่องมนต์ไหม16 <laughs> บางคนก็ชอบหมายเลข16ใช่ไหมเอาไปเลยครับ9ดาบครับ ทิ่มแทงหลังฝันร้ายโอ้โหมีคนมาชี้หน้าด่าอีกว่าเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยไพ่ใบนี้ไม่ดีเลยครับใครเลือกไพ่ใบที่16หรือบ๊ะจ่างหมายเลข16แปลว่าคุณเองกับกำลังจะเผชิญปัญหากับการถูกนินทาว่าร้ายอาจจะถูกแทงข้างหลังหรือมีปัญหาเข้ามามากมายถูกกดขี่ข่มเหงชีวิตได้นะครับตรงนี้ก็เลือกเองนี่เนาะก็แก้ปัญหากันไปเนาะประมาณนั้นนะครับก็อดทนกันนิดนึงนะฝันร้ายย่อมจะหายไปถ้าคุณได้แก้ไขมันนะครับในสิ่งนั้น บ๊ะจ่างหมายเลข 17 ครับผม 17 คือนั่นเป็นมหาดเล็กถ้วยนะครับมหาดเล็กถ้วยเขาบอกว่าเป็นคนที่ สนุกสนานร่าเริงมีความคิดสร้างสรรค์เนาะกำลังจะมีการเริ่มต้นธุรกิจนะครับคุณก็เหมือนกับผู้ชายคนเนี้ยที่กำลังถือถ้วยแล้วก็มีปลาน้อยอยู่ตรงนี้แต่คุณก็ต้องฝ่าเกี่ยวคลื่นตรงนี้ไปให้ได้นะครับอะไรที่มันกำลังเริ่มต้นอยู่อะไรที่มันเป็นการเริ่มใหม่บางทีเรามีสิ่งที่เรายึดไว้คว้าไว้ถูกไหมครับแต่เราก็มีมือที่ชี้ไปข้างหน้าเหมือนจุดมุ่งหมายขาก็อยู่ในน้ำที่มีเกี่ยวคลื่นเพราะฉะนั้นเราต้องสู้ครับมหาดเล็กถ้วยก็คือคนตัวเล็กๆที่ต้องปรับตัวให้ได้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและรักษาสิ่งที่จะลงชีวิตจะลงใจเป็นขวัญกำลังใจของตัวเองไว้เป็นอย่างดีนะครับ แปลไพ่ได้ซึ้งมากเลยอ่ะเนาะอ่ะไปดูใบสุดท้ายแล้วครับ Come on come on come on baby นะใบสุดท้ายใบที่18ครับเป็นเนี่ยครับผมบอกไพ่ใบนี้เขาเขียน8แต่มันไม่ใช่เสงมันไม่ใช่ Chariot แต่มันเป็น Justice นะครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันเขียนมันพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะครับไพ่ชุดนี้นะเพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้คือ The Justice ความ 50-50 คุณถามเรื่องอะไรมาคำตอบคือ 50-50 ถามเรื่องการเงินถามเรื่องการงานจะได้ไหมการปรับตำแหน่งความรักจะเป็นยังไงเขาจะคิดถึงฉันไหม 50-50 หมดนะครับหรือตีความถึงความยุติธรรมตีความถึงเรื่องของการใช้ชีวิตบนสัจธรรมบนความยุติธรรมอะไรก็ตามที่เป็นหลักของการดำเนินชีวิตที่อยู่บนเส้นมัชฌิมาปฏิปทา โอ้วันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนาะ กลายเป็นสวดมนต์กันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ชีวิตแบบทางสายกลางอย่างที่พ่อท่านเคยบอกไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือบ๊ะจ่างทั้งหมด18ใบ เป็นเกมบ๊ะจ่างเสี่ยงทายของเรานะครับเพราะฉะนั้น จ้าจ้าเธอไม่รู้บ้างเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ใบไหนก็ลองมาคุยกันว่าคุณได้ใบไหนนะครับนี่คือเกมของเราในวันไหว้บ๊ะจ่างครับบ๊ะจ่างเสี่ยงทายครับสวัสดีครับ